สวัสดีค่ะพบกับย่าต้อยทำได้ by pp นะคะ วันนี้ย่าต้อยมีของมารีวิวอีกแล้วมาดูว่าคืออะไร มีพัสดุมาจากเชียงใหม่อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาถึง ร้อนๆหมาดๆเลยค่ะ มาถึงตอนเที่ยงค่ะ พอดี <laughs> มาดูเนาะข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ สุดยอดเลย ดูสิ สวยมากค่ะ ขนมเปี๊ยะค่ะ ไส้งาดำตามออเดอร์เลย
จากร้านอร่อยดีที่เชียงใหม่นะคะ ส่งมาทั้งหมด 5 ไส้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะโอ้เยอะแยะเลย เดี๋ยวมีอะไรอีก สวยมากเลยค่ะ นี่น่าจะเป็นมัน นี่สองสี สะท้อนแสง นี่งาดำ มีสามไส้ เดี๋ยวดูนะคะว่ามีอะไรอีก แอน โอ้เยอะแยะเลย อ๋ออันนี้เผือก มันฝรั่ง นี่เขาเขียนชื่อมาแล้ว เผือก มันสะท้อนค่ะสะท้อนไฟ นี่เรียกมันเล่นไฟมันเล่นไฟ อู้เยอะแยะเลย มีอีกมีอีกคืออะไรเอ่ย โอ้โห นี่หนึ่งกล่อง น้ำสลัดค่ะ โอ้เยอะแยะเลย น้ำสลัดนี้จาก ช่องของ อ้อยชาแนลค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็น ซีฟู้ด มีครีม เดี๋ยวต้องมาชิมกันนะคะต้องไปหาผักมาก่อนอุ้ยยังมีอีกค่ะ มีอีกเปล่า หมดแล้วนะคะ3อย่าง โอ้เยอะแยะเลย เดี๋ยวกัน กลัวร่วง อู้เยอะมาก เอาไปวางไหน ลงก่อนนะคะ นี่ แล้วทีนี้ ค่ะเรามาดูต่อกันนะคะ ค่ะเรามาดูต่อกันนะคะว่ากล่องต่อไปเป็นอะไร นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ แต่เนื่องจากว่า ช่วงที่จะส่งมาเนี่ยบังเอิญ อ้อยชาแนลเนี่ยมีงานเนาะมีงานขาวดำแล้วก็ทำให้การส่งล่าช้าไปอีกหลายวัน ค่ะ ก็คงจะมีการเสียกันบ้างก็จะเหลือมาเท่านี้นะคะเดี๋ยวยายต้อยจะแบ่งไปให้ครัวคุณชายทินนะคะ ค่ะก็แบ่งๆกันนะคะเท่าที่มีค่ะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ส่งไปให้อีกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะ ว่ายายต้อยจะเอาไปทำอะไร ค่ะสำหรับวันนี้ หนึ่งอย่าง อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ ของอ้อยชาแนลนะคะ แกะมาดูก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่ได้ใส่ตาของร้านมานะคะ ค่ะ เป็น3ค่ะ3ตัวนะคะสีมันใกล้เคียงกัน อันนี้มีผสมเขาเรียกอะไรนะ พริกไทยดำค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือ ซีฟู้ดค่ะและนี่ครีมนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะอ้อยชาแนลค่ะอยู่เชียงใหม่นะคะ รวมทั้งตัวนี้นะคะ อ้อยชาแนลเหมือนกันค่ะ แต่คนรวบรวมส่งคือไทยลนคนฟู้ดนะคะต้องขอบคุณทั้ง2ช่องเลยค่ะและต้อยฝาก ช่องของไทยโลคอลฟู้ดนะคะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของไทยโลคอลฟู้ดนะคะ ส่งมาทั้งหมด5ไส้ค่ะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะแต่ที่ชอบที่สุดคืองาดำค่ะ อันนี้นะคะใครสนใจ ออเดอร์ได้เลยนะคะออเดอร์จากร้านไทยโลคอลฟู้ดนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นคนชอบทานไส้งาดำนะคะ อบควันเทียนมาด้วย หอมมากเลยค่ะ ดูลูกก่อนลูกโตมากค่ะ หอมมากเลย พอดีเลยค่ะ นี่ กาแฟดำค่ะ เป็นชั้นสวยมากเลยค่ะ นี่เลยโอ้ ดูไส้กันค่ะไส้เยอะมาก ถูกใจค่ะขอบคุณมากๆนะคะ หอมค่ะหอมทั้งควันเทียน หอมทั้งงาดำ หวานกำลังดี สุดยอดมาก ให้ดูไส้ ขออนุญาต งาเต็มคำเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ เข้าไปติดต่อใน Thai Local Food นะคะ มีที่ติดต่อในช่องเลยนะคะ จากร้านอร่อยดีที่เชียงใหม่นะคะ หอมมากๆ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ย่าต้อยออเดอร์มา50ชิ้น จะเป็นคนที่ชอบทานงาดำ ก็จะทานกับกาแฟดำเนี่ยแหละค่ะ เอาไว้ตอนเบรกนะคะ เบรกเช้าเบรกบ่ายค่ะ ชอบที่สุดก็คือไส้งาดำ <laughs> สมกับเป็นชื่อร้านอร่อยดี ทานกับกาแฟดำอร่อยอย่างนี้เลย ลองไปดูนะคะ ลองทานดูนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ผ่านไปผ่านมาร้านอร่อยดี อยู่แถวอยู่ตรงข้ามกับตลาดสมเพชรนะคะ อยู่ใกล้ๆกับประตูท่าแพ ไปอุดหนุนกันนะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นการ collab ระหว่างช่องของอ้อย Channel ช่องนี้ก็จะมีอาหารหลากหลายนะคะ ลองไปดูนะคะ สามารถที่จะเอาไปทำกินได้ทำขายได้นะคะเปิดร้านขายได้เลยนะคะทำตามดูแล้วก็ อีกช่องหนึ่งก็คือ Thai Local Food ค่ะฝากด้วยนะคะ แล้ว Thai Local Food จะมีร้านอาหารชื่ออร่อยดีนะคะ ค่ะฝากสนับสนุนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ก่อนจากกันอย่าลืม กดกระดิ่งให้ย่าต้อยด้วยนะคะ เป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อไป ว่าย่าต้อยจะทำอะไรให้ ผู้ชมชมกันนะคะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ย่าต้อยด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ